โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
อ้าว พี่เขียวหายไปไหน หายไปไหนนะ ไม่เห็นเลย หายไปไหนเนี่ย โอ้มองไม่เห็นเลยตัวเล็กเกิน พี่เสี่ยวหายไปไหนเนี่ย ไม่เห็นเลย
พี่อยู่นี่
<laughs>
หนูครับพักผ่อนได้แล้วครับ
โอเคครับ
ห้ามดื้อครับ
ไม่ดื้อ
เสียงหนูยังดูสดชื่นอยู่เลยครับตอนนี้หนูดื้อแน่นอน
ใช่ค่ะ ไม่ดื้อ รับปาก
สลิป
โอเคไหมคะ หนูรับปากด้วยเกียรติลูกเสือ
ไม่เชื่อละถ้าแบบเนี้ย
จริงๆค่ะด้วยเกียรติลูกเสือของข้า
แปลกๆแล้วครับอย่างเงี้ย
ข้าสัญญาว่า จะไปนอนเลย
จริงหรือเปล่าครับ
จริงๆ
พักนะครับโอเคไหมอันนี้ไปพร้อมพี่หรือเปล่า
ไปพร้อมพี่
โอเค ด้วยเกียรติของอะไร
ได้เกียรติของ พี่
หืม ก็ไม่ใช่แหละ พักผ่อนนะครับโอเคไหมอย่าดื้อ
ให้เวลานี่ไงหนูจะไปนอนแล้ว
โอเค พัดพอง
หนูสดชื่นเกินไปไหมเนี่ยวันเนี้ย
<laughs> จะชื่อแล้วคะ แต่วันนี้หนูก็ต้องตื่นไวด้วย เลยต้องรีบไป ไม่รู้นอนหลับไหมเราก็จะ พยายามนอน เพราะว่าต้องทำนู่นทำนี่รีบ ใช่ไหมคะ
โอเคครับ
พี่ก็พักผ่อนเลอะๆนะคะ
เราต้องพักผ่อนนะครับโอเคไหม
โอเค จะพักผ่อน
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ฝันดีครับ
นอนหลับฝันดีค่ะ พี่เขียว ของหนู
ฝันดีครับมิเกลของพี่ เจอกันพรุ่งนี้ครับ
มีอีกมีอีก
อะไรหรอ
จุ๊กจุ๊กอ่ะ
หนูตุ๊บตุ๊บก่อนดิ แฮปปี้ตุ๊บตุ๊บก่อนดีกว่า เฮ้ย
ฮะ
อืม สวัสดีครับ พักผ่อนนะครับอย่าดื้อ
โอเคค่ะ
แล้วก็อย่าดื้อในทุกๆวันด้วยครับโอเคไหม
ได้เลยไม่ดื้อ
อย่าโดดก
ไม่โดโดกไม่ใช่เลว
โอเค ฮะ
ให้โดโดกค่ะ
โอเคโอเค
<laughs> ไปละ วุย
วันนี้วัน ครับ
ฮะ เอาไม่เอาจุ๊บอ่ะ อะไรไหน ไม่เอาแล้วเหรอ
เป่าให้พี่หน่อย ให้หนู
<laughs>
เค้กมันน่ารัก
เอาร้องเพลง Happy Birthday ด้วยค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
รีบร้องไปไหนคะ
<laughs>
อวยพรด้วย
มีความสุขมากๆครับ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาครับ เพียง
เพียง ขอบคุณนะคะพี่เขียว
หนูเอาไปกินเลย
อ่ะแบ่งกัน อยากกระเป๋าอะไรคะ
หนูกระเป๋าอะไรครับพี่ไปแล้วนะครับหนู
เอากระเป๋า
ไม่เค้กอยู่ที่พี่ครับหนูกระเป๋าอะไร
ฮะ อะไร กูไม่เอาแล้ว
พักผ่อนนะครับโอเคไหม
คือจะหนี แล้วแต่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ต้อง
พี่กระเป๋า
งอนจริงด้วย
26ครับ226
งอนนะ
226ครับ226ครับ ไปแล้วนะครับ
แล้วจุ๊บแล้วเหรอ
จูบไปแล้วครับเหลือหนูอะ
หนู ไม่เอาจุ๊บจากหนูแล้วเหรอ
เอาครับเอาครับ
เอาเหรอ
จูบพี่ครับ
ได้
ไปแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
พักผ่อนด้วยนะ นับอันนี้นับหนึ่งสองสามแบบจริงๆได้ไหมครับ
ได้
พร้อมกันนะ โอเคไหม
ใครดูว่าใครจะเหลี่ยม
โอเคไหม
โอเค
วันเกิดวันเกิดหนูพี่ไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับ ซ้ำนี่คือไปนะครับ
ไม่ทำอย่างนั้นเท่ากับ
ซ้ำแล้วไปนะครับ
ได
โอเค้ไหม เอานะ เอานะ เอาเลยนะ
ไปเลย
หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
อ้าวทำไมไม่ทราบอ่ะ
สาม
นอนหลับฝันดีนะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยวันนี้ทุก